อันนี้กำลังทำเมนูอะไรครับ
อันนี้เป็นอ่ายำหอยแครงปลาร้าค่ะ
ยำหอยแครงปลาร้า
นี่ปลาร้านี่ที่ร้านต้มเองนะคะ
นี่นะครับสุดยอด แล้วก็ใช้มะนาวสดแท้ด้วย
ใช่ค่ะ
อย่างนี้เท่าไหร่ครับ
อย่างนี้แปดสิบบาทค่ะ
แปดสิบบาทนะครับ เยอะมาก โอ้โหมือหนักจริงๆครับแม่ค้า รับรองคุ้มตังค์ทุกบาททุกสตางค์แน่นอนตามสโลแกนของร้านเลยครับ
เอาอะไรนะคะพี่ รวมมิตรไม่เส้นนะคะ ไม่เผ็ดเนาะไม่เส้นด้วยนะพี่นะ จะพูดนะคะ
ตอนนี้ยังตั้งร้านไม่ทันเสร็จดีลูกค้าก็มารุมกันเต็มหน้าร้านแล้วครับโอ้โห
พี่น้ำขอหนังย่างหน่อยค่ะ อยู่ไหนอยู่ไหนนะ อ๋อโอเคโอเคเจอแล้วเจอแล้ว ค่ะแปดสิบบาทค่ะ ตั้งทอนค่ะตั้งทอนได้ได้ได้เลย ขอยี่สิบค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่ ไปยำรวมไม่เส้น ก่อนนะ
กล้องอาจจะต้องแพนตามบ่อยๆนะครับเพราะว่า หน้าร้านยาวมาก วัตถุดิบเนี่ยแน่นกันเต็มหน้าร้านเลยครับ เป็นอีกหนึ่งร้านเลยที่น่าสนใจ
อันนี้เป็นไก่สับค่ะอิสลามทานได้
อันนี้เรียกเป็นยำอะไรครับ
อันนี้ยำรวมมิตรไม่ใส่เส้นค่ะอันนี้ห้าสิบบาทนี่นะคะ
ห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับโอ้โหนี่
ห้าสิบบาท อันนี้จะเป็นลูกค้าประจำที่ร้านมาทานเกือบทุกวัน
ครับ
เอา หอยนางรมด้วยเหรอพี่เอาสองกระปุกเอายำปลาร้าหรือยำพริกเผาดี เอาเป็นชุดเอาเป็นทรงเครื่องใช่ไหมได้จ้ะเดี๋ยวจัดให้จ้ะ พี่ทำอะไรคะ สั่งได้เลยค่ะ โอ้ยถุงถุงมือนี่ใส่ยากขอเปลี่ยนถุงมือสักครู่ เอายำอะไรดีป้า เอารวมใช่ไหมจ๊ะ แป๊บนึงนะคะ แป๊บนึงคนคนคนคีบของยังไม่เสร็จ แมวกระเฉดใช่ปะได้จ้า
เป็นยำอะไรดีครับ
เมื่อวานเมื่อวานหยุด
สั่งไปแล้วอ่ะ
เมื่อวานไม่สบาย จ้าใช่ไหมต้องมีวันพักผ่อนบ้าง พี่น้ำ
ซื้อข้าวเด็ก ทำเสร็จแล้วของ รอเขามาเก็บ อ๋อขายไก่หมดแต่เช้าก็เลย
วันหนึ่งพันเหลือก็ห้าร้อย
กิโลครึ่งวัน
ไร
ได้ โอ้โหยังไม่หมอเลย หมอมันจะเลี้ยงเหรอ สบายทุกวันเลยนั่งปวดหัว เดี๋ยวถ้าแม่กินนู่นแม่กินนู่น ไอ้ที่เขาจะปีนป่ายมาเรื่อยเลย มาก็ไม่เอา
สองกระปุกนะคะพี่
สอง
ขายกระปุกเท่าไหร่ครับ
อันนี้อ่าถ้าเป็น หนึ่งกระปุกอะค่ะจะชุดละหกสิบถ้าสองกระปุกชุดละหนึ่งร้อยค่ะ
คือสองกระปุกร้อย
สองกระปุกหนึ่งร้อยค่ะ
ก็เดี๋ยวซื้อแบบ
เปิดไฟเลย หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้า ค่ะ พี่น้ำทอนสามร้อยห้าสิบจ้ะค่ะ
ไม่ต้องเผ็ดมากนะ
จ้าเดี๋ยวก่อนของเป็นของพี่พี่เอา ยำทะเลนะคะใส่ปลาร้าไหมพี่ใส่เนาะ อะไรนะคะ ใส่ปลาร้าเนาะ รวมมิตรไม่เส้นได้ค่ะโอเคจ้า ไอ้รวมทะเลจ้ะ มียำรวมไม่เส้นของป้าด้วยจ้ะ แม่เอากระเฉดนะ
อันนี้คือยำอะไรครับ
อันนี้ยำรวมทะเลค่ะ
เท่าไหร่ครับ
แปดสิบบาทค่ะ
โอ้โห
ที่ร้านถ้าเป็นรวมทะเลถ้าเป็นทะเลเนี่ยจะเป็นแปดสิบทั้งหมด
ครับ
วุ้นเส้นมาม่าทะเลก็แปดสิบ
แปดสิบบาทโอ้โหเครื่องแน่นเต็มๆเลยครับ ไม่แปลกใจเลยขายดิบขายดีมาก เปิดร้านยังไม่ทันเสร็จลูกค้าก็มารุมกันแล้วครับ เพราะวัตถุดิบที่ดูเนี่ยสดมากครับ
จ้าแปดสิบค่ะพี่ ขอบคุณค่ะโชคดีร่ำรวยจ้าต่อไป รวมไม่เส้นเผ็ดไหมจ๊ะป้า ไม่เผ็ดนะจ๊ะ ไม่เอาไม่เอากระเฉดนะจ๊ะ ยำอะไรคะ สวัสดีค่ะ ป้าใส่ถุงใส่จานจ๊ะ ใส่ถุงเนาะ
อันนี้คือยำอะไรครับ
อันนี้ยำรวมไม่ใส่เส้นค่ะ
ยำรวมไม่ใส่เส้น ราคาก็แปดสิบใช่ไหมครับ
ห้าสิบบาทค่ะ
อ๋ออันนี้ห้าสิบ
ถ้าเป็นทะเลถึงจะแปดสิบ
อ๋อครับ แต่ยำรวมก็ เท่าที่เห็นก็ได้หมึกนะครับ
พี่ยำอะไรดีคะดูก่อนจ้า จ้า ตอนห้าสิบจ้ะ ทำยำรวมไม่ใส่เส้นเอาเผ็ดไหมคะพี่
ที่นี่ยำรวมไม่ใส่เส้นจะขายดีเนาะ ที่เห็นอยู่นั่นคือไก่นะครับอิสลามสามารถทานได้
เอายำอะไรดีจ้า เอาแซลมอนเหรอ มี ร้อยกับร้อยห้าสิบอ่ะตัวเอง เอาร้อยหนึ่งใส่ปลาร้าไหมคะ ใส่โอเคจ้า แป๊บนึงนะ
อันนี้คือ
ยำรวมไม่ใส่เส้นค่ะ
ยำรวมไม่ใส่เส้นเหมือนกันนะครับ
ห้าสิบบาทจ้า
แต่ก็จะมีลูกค้าสั่งไม่เอาผักก็มีเนาะ
ใช่ค่ะมี
สุดยอดครับ ปังมากครับร้านนี้
ห้าสิบบาทจ้า ขอบคุณนะคะโชคดีร่ำรวยจ้า แซลมอนปลาร้านะคะ
อย่างแซลมอนนี้ชุดเท่าไหร่ครับ
อ่ามีหนึ่งร้อยกับหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ เพิ่มปูอัดได้ค่ะ
ใครจะมาทาน ร้านจะตั้งอยู่ที่
ปกติจะเร็วปกติคนนู้นเขาจะเป็นคนหั่นคน
ตลาดคานหาม
คนหั่นคน
ครับ
ลวกให้
สำหรับใครจะมาทาน ร้านก็จะตั้งอยู่ที่ตลาดคานหามนะครับ คุ้มกะตังค์ยำแซ่บ อร่อยไม่ซ้ำเพราะจำสูตรไม่ได้ รับจัดงานนอกสถานที่ด้วย ที่นี่ก็จะมียำหลากหลายเมนูเลยครับ วัตถุดิบ สดๆใหม่ๆ จัดเต็ม แล้วก็จะมีน้ำยำจำหน่ายด้วยนะครับ
เพิ่มปูอัดนะคะ
น้ำยำน้ำปลาร้า นี่เป็นยำแซลมอน ถ้าเพิ่มปูอัดนี้เท่าไหร่ครับ
อ่ายี่สิบบาทค่ะคือได้สี่อันอันละห้าบาท
เพิ่มปูอัดไว้อีกยี่สิบบาทนะครับ
เป็นปูอัดเบนโตะค่ะปูอัดอย่างดี
ครับ
ร้อยยี่สิบจ้าขอบคุณค่ะโชคดีร่ำรวยจ้ะ เอาถ้วยเหรอคะ ได้ได้ได้
โอเคครับก็ฝากกันไว้นะครับกับร้านคุ้มกะตังค์ยำแซ่บอร่อยไม่ซ้ำเพราะจำสูตรไม่ได้
ได้ค่ะ
พิกัดก็ตลาดคานหามนะครับขายทุกวันยกเว้นวันจันทร์ เริ่มตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปคลิปเป็นใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เดินสายถ่ายคลิปไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ